รู้หรือไม่ มุกโดย จอมยุทธหวังเอาซื่อๆรู้หรือไม่ ปี้สุกฤษฎิ์ชอบรอใครมากที่สุด หลิวเต๋อหัว เพราะว่าหลิวเต๋อหัวอยู่ไหมจ้า หลิวเต๋อหัวอยู่ใช่ไหม รู้หรอก เดี๋ยวนะเพื่อนอุ้ยนั่นมันยังว่างไม่ใช่เหรอ รู้หรือไม่ เบิร์ตก็ชอบอู้หมงตะ เพราะว่าหากถามว่าท้อไหม เหนื่อยนักแล้วรักไหม ฉันคงยังมีใจอู้หมงตะ อีกหน่อยก็คงขนมาทั้งแกมมี่เลยใช่ไหมเพื่อนอุ้ย รู้หรือไม่ ติงลี่ก็มีอาชีพเสริมอย่างนึงก็คือทำเวเฟอร์ขาย นั่นก็คือที่มาของเวเฟอร์เซี่ยงไฮ้ อีกหน่อยก็คงพัฒนาเป็นเจ้าพ่อปักกิ่งเจ้าพ่อแกสเทนใช่ไหมเพื่อนอุ้ย รู้หรือไม่ ถ้าน้องสาวของเราป่วย เราเรียกว่าหมวยมีไข้ อย่าผวนกลับเชียวนะ รู้หรือไม่ มวยอะไรยากกว่า มวยกังฟูก็คือมวยโค้ก สถิติเรทขึ้นทุกวันแล้วนะเพื่อนอุ้ย รู้หรือไม่จอมยุทธท่านหนึ่งสามารถพิชิตเขาบนจังหวัดเชียงรายได้ แล้วบริเวณนั้นก็ถูกเรียกว่าเขาภูชี้ฟง เดี๋ยวนะเพื่อนอุ้ยนั่นมันภูชี้ฟ้าไม่ใช่เหรอ ก็ภูชี้ฟงไง ไม่มีนะภูชี้ฟง เขามีแต่ภูชี้ฟ้า แล้วเพื่อนอุ้ยได้ยินมาจากไหน อ๋อ มาจากหลินฟง เดี๋ยวคงจะมีเฉิงจื้อฟงด้วยใช่ไหม แล้วมีดาราคนไหนที่มันต่อท้ายด้วยฟงบ้างล่ะเนี่ย รู้หรือไม่ พอเถอะ